สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยายวัย 70 ฉลองทั้งหมู่บ้านให้กำเนิดลูกคนแรกสำเร็จว่ากันว่าผู้หญิงเมื่ออายุมากขึ้นแล้วโอกาสในการจะมีบุตรก็เริ่มยากขึ้นไปทุกทีแต่ก็มีหลายคนที่ยังพยายามอยู่เหมือนอย่างคุณยายท่านนี้ที่ไม่ย่อท้อจนสามารถตั้งครรภ์และคลอดลูกคนแรกได้ในวัย 70 ปีจิวเบนวาลาไบระบารีคุณยายวัย 70 ปีและสามีพยายามจะมีลูกด้วยกันมาเป็นระยะเวลายาวนานมากนับตั้งแต่แต่งงานเมื่อ 45 ปีก่อนแต่ความพยายามของทั้งสองต้องล้มเหลวกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีก่อนยายจิวได้ติดต่อไปหานารีแพทย์ชื่อดังรายหนึ่งที่ช่วยเหลือสตรีผู้ประสบภาวะมีบุตรยากมาแล้วหลายคนถึงความเป็นไปได้ที่จะทำเด็กหลอดแก้วหรือ IVF แต่กลับไม่มีใครทำให้ได้ฉันอธิบายหล่อนว่าที่ครอบครัวคนอื่นสามารถทำเด็กหลอดแก้วได้เป็นเพราะพวกเขามีอายุราว 45-50 ปีการทำเด็กหลอดแก้วจึงมีความเป็นไปได้ฉันพยายามอธิบายถึงผลเสียที่ตามมาความยากในการทำเด็กหลอดแก้วด้วยวัยขนาดนี้มีความเสี่ยงมากแต่ยายแกเขามุ่งมั่นขั้นสุดจนฉันยอมทำให้ดร.ภานุชาลีกล่าวหลังจากนั้นการทำเด็กหลอดแก้วให้คุณยายจิวเบนจึงเริ่มต้นขึ้นและมันเป็นภารกิจที่ยากและท้าทายมากแต่เหมือนปาฏิหาริย์หลังผ่านกระบวนการไปทั้งหมด 15 วันแล้วคุณยายจิวเบนได้ส่งสัญญาณการตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วแต่หมอก็ได้พบว่าเธอมีอัตราการเต้นหัวใจสูงจนต้องดูแลอย่างใกล้ชิดกระทั่ง 8 เดือนผ่านไปความดันเธอสูงเกินระดับจนหมอตัดสินใจทำคลอดให้เธอก่อนกำหนดและแล้วบุตรคนแรกของคุณยายจิวในวัย 70 ปีก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเบื้องต้นเด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่ก็ได้นำมาซึ่งความกังวลด้านจริยธรรมเนื่องจากว่ากว่าเด็กจะเติบโตจนเลี้ยงตัวเองได้นั้นคนเป็นพ่อแม่ก็คงจากโลกนี้ไปแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทย .today ขอบคุณครับ